ครับกับสวัสดีครับเราชาวพุทธชาวไทยทุกท่านนะครับวันนี้ จะทำมีดตัดหวายลูกนิมิตนะฮะ9 นิ้วนะฮะฟันตะปูได้นะฮะก็คือชุดนี้นะครับ9 นิ้วลองฟันเหล็กฟันตะปูได้นะครับ เอาตะปู4 นิ้วก่อนตะปู4 นิ้วนะครับ อันนี้คือ ฟันตะปูได้นะฮะ9 นิ้วนะครับ ขาดนะครับ ดูได้เลยขาดครับไม่เป็นไรนะฮะอันนี้ขาดแล้วนะ นี่ฟันตะปูได้นะฮะชุดนี้นะฮะ จากส่ง1,500เป็นเหล็กสแตนเลสที่ผ่านมานะฮะเป็นเหล็กสแตนเลสแบบนี้นะที่ผ่านมานะฮะฟันตะปูไม่ได้นะฮะรุ่นนี้ฟันไม่ได้นะฮะ อันนี้เมื่อก่อนส่ง1,500นะครับ แล้วบางวัดที่ซื้อไปบูชาไปแล้วนะฮะฟันฮะนี่ฟันตะปูไม่ได้นะฮะเป็นเหล็กสแตนเลสนะฮะมันจะยู่นะฮะ แล้วก็เป็นเหล็กสีน้ำพีนี่ก็ไม่ได้นะฮะฟันไม่ได้ยู่นะครับ นะ ฉะนั้น วันนี้ ยู่นะครับไม่ขาดนะครับฉะนั้นชุดนี้นะครับ9 นิ้วนะครับฟันตะปูได้นะ9 นิ้วนี่นะฮะพร้อมฝักนะฮะพร้อมฐานนะฮะ ส่งให้แค่1,000นะครับ เราจะตอบแทนบุญคุณนะครับ นะเราชาวพุทธนะทั้งโลกนะฮะเราจะได้ มีดตัดหวายลูกนิมิต9 นิ้วฟันตะปูได้นะครับติดต่อมานะครับ เดี๋ยวให้เบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ0864315828 ติดต่อมานะครับ จะทำที่ฟันตะปูได้นะฮะเพื่อจะได้ของดีให้กับเราชาวพุทธที่ได้มีส่วนร่วมค้ำชูพุทธศาสนาเรื่องกันนี่ยาวนะครับ กันนี่ยาวเลยนะครับอันนี้คือซ้อมตาบนะฮะถ้าปกติมา กันสั้นนะฮะ กันสั้นแบบนี้มันอันตรายนะฮะฟันตะปูแล้วเดี๋ยวมันฟันหวายแล้วมันจะหักได้นะฮะ นะครับ สนใจติดต่อมานะครับ 1,000 บาทนะครับ